อารยธรรมที่ผ่านมา7 ล้านปีของมนุษยชาตินั้น บัดนี้ได้ดำเนินมาถึงจุดจบในที่สุด งั้นก็มาเริ่มประชุมสภากันเลยดีกว่า การประชุมที่ว่าด้วยการอยู่รอดของมนุษยชาติ โดยเหล่าทวยเทพจากทั่วทุกมุมโลก พวกเราควรจะปล่อยให้มนุษยชาติมีชีวิตอยู่รอดต่อไปอีกสักล้านปี หรือว่าเราจะ
ได้โปรดรอก่อนค่ะ
คำถามที่ว่ามนุษยชาติจะมีคุณค่าคู่ควรกับเวลาอีกล้านปีหรือไม่นั้น ทำไมเราจึงไม่ให้เขาพิสูจน์ โดยการมอบความเมตตาของเรา และมอบสิทธิ์ให้พวกเขาดูล่ะ
พิสูจน์เนี่ยนะ
นี่ท่านทำอะไรลงไปคะท่านพี่ จู่ๆท่านก็ไปพูดแทรกเทพอย่างนี้เนี่ยนะ
เหล่าเทพปะทะมนุษย์ การประลองครั้งสุดท้าย Ragnarok งานประลองฝีมือโดยการต่อสู้หนึ่งต่อหนึ่งระหว่างเทพ และมนุษย์ยังไงล่ะคะ
มนุษย์กับเราเทพ ความตายของฝั่งใด หรือก็คือการหายไปของผู้แพ้นั้นจะเป็นตัวตัดสินผู้ชนะ นี่ก็ผ่านมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะเนี่ย ที่เราไม่ได้เห็น เทพเจ้าแห่งสายฟ้า คนอย่างแกถ้ารู้ว่าได้เป็นแค่มนุษย์แล้วก็รู้สึกเสียของชะมัดเลย
และเหล่ามนุษย์ก็จะมีโอกาสแย้งหมัดซัดใส่ใบหน้าที่สง่างามของทวยเทพ
ได้เจอกันสักทีนะคู่ต่อสู้ที่ข้าจะใส่อย่างเต็มเหนียวโดยไม่ต้องยั้งมือนะ
It's party time.